สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนพฤษภาคมนี้บ้างนะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีธนู มีดาวมาสเตเรียมอยู่ในเรือน สี่ จำนวน สี่ ดวงด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับแม่ บ้าน ที่พักอาศัยและจิตใจของตัวคุณเองส่งผลให้คุณได้พบเจอกับเรื่องราวบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงความคิด และความเชื่อของคุณ ที่เคยเจอหรือรับรู้มาไปโดยปริยาย บางท่านอาจสูญเสียพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก จึงหัน กลับมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพของตัวคุณเอง และบุคคลที่คุณรักมากยิ่งขึ้น อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ขอให้ปล่อยวาง แล้วชีวิตคุณจะเบาเมื่อดาวพลูโตเดินถอยหลังในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม จะส่งผลให้ท่านกลับมาคิดและทบทวนเรื่องการงาน สุขภาพและการเงินของตัวเองใหม่อีกครั้ง จากที่ไม่เคยใส่ใจและหันมาศึกษา ก็จะหันมาใส่ใจมากขึ้น เพื่อที่พัฒนาคุณภาพชีวิต ของคุณเองอย่างยั่งยืน ดาวพุธเดินถอยหลังในวันที่ สิบ พฤษภาคม ส่งผลให้ความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ อาจเกิดปัญหา จนส่งผลกระทบต่ออาชีพ หากท่านทำการค้าขายไม่แนะนำให้กักตุนสินค้าไว้ เพราะจะทำให้เงินทุนจม บางท่านได้เจอเพื่อนเก่า หรือผู้ใหญ่ที่ห่างหายไปนานแบบไม่ทันตั้งตัว ให้ระวังอุปกรณ์การทำงานและเครื่องมือสื่อสารเสียหาย การเดินทางที่ ติดขัดล่าช้า การเจรจาและเอกสารผิดพลาดเอาไว้ด้วย อย่างไรก็ขอให้เตรียมแผนสำรองไว้ให้ดีจนกว่าจะพ้นวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปนะ บางท่านก็จะได้เจอคนรักเก่า กลับมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ลองทบทวนตัวเองดูนะว่าจะ ทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ของคุณในอดีตครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีธนูในเดือน พฤษภาคมนี้บ้างนะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีธนูนะ บอกได้เลยว่ามีไพ่ Major Arcana มาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ใบแรกก็คือ Happy Squid Roll นะคะ ก็คือเป็นไพ่พิเศษของสำรับ นี้นะ ใบต่อมาก็จะเป็น Hierophant นะคะ ใบต่อมาเป็น Judgment ใบต่อมาเป็น The World และใบสุดท้ายก็คือ Hangman นะคะ Hangman เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีธนูคุณมีเรื่องราวให้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านชีวิตของคุณเยอะมากๆ ในเดือนนี้นะ อะไรที่คุณอยากจะจบนะ คุณจะได้จบ อะไรที่คุณอยากจะ เรียนรู้อยากพัฒนา คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ถูกต้องนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณใหม่โดยสิ้นเชิงบอกได้ว่า วิถีชีวิตทุกอย่างของคุณที่คุณเคยทำ นะ คุณจะเปลี่ยนหมดเลยนะคะ ในเดือนนี้ไพ่แทนตัวคุณของชาวลัคนาราศีธนูคือไพ่หนึ่งเหรียญ เท่ากับว่าตัวคุณเนี่ยจะได้รับโอกาสมากมายนะคะ เข้ามาในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงานหรือการเงินก็ตามนะ บางท่านมีโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ จากผู้อื่นคอยหยิบยื่นมาให้คุณ หรือคุณถูกรางวัล นิดๆหน่อยๆนะ แต่จากที่มองหน้าไพ่เนี่ยไม่ได้เป็นการถูกรางวัลนะคะ จะเป็นการได้รับโชคจากการที่ได้รับ ความช่วยเหลือจากความ น่ารักน่าเอ็นดูของตัวคุณนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาคุณนะ เป็นไพ่สองถ้วยเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องงานเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ มีคนที่คุณจะต้องเข้าไป ขอคำปรึกษาจากเขานะ คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย นะคะ แต่คุณก็ไม่ได้อยากเลื่อนขั้น คุณอยากจะอยู่ในตำแหน่งนี้ก็โอเคแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าถึงเวลาที่จะต้องเลื่อนจริงๆนะ คุณก็ เรียนรู้ไปเถอะนะคะ พัฒนาตัวเองขึ้นไปดีกว่านะ แต่ความที่ว่าคุณรู้สึกว่าถ้าคุณเลื่อนขั้นขึ้นไปปุ๊บ คุณจะทำได้ดีไหมนะคะ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า คุณจะทำได้ดีไหม คุณจะทำได้ถูกต้องหรือเปล่านะ เหมือนกับว่าจะไม่ถูกใจใครไหม คุณจะมีความหวาดระแวงในตัวคุณเองค่อนข้างเยอะ นะคะ และมีความเป็นแฮงแมนมาด้วย เป็นไพ่ประจำตัวชาวลัคนาราศีธนูเลยนะ ใบที่สิบสองเนี่ย ก็คือคุณเป็นคนที่ชอบทำกิจวัตรอะไรเดิมๆ สิ่งเดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเลื่อนต้นขึ้นไปปุ๊บ คุณเหมือนกับจะต้องมาเริ่มเรียนรู้ เริ่มต้นศึกษาใหม่ ซึ่งถามว่าทำได้ดีไหม บอกได้เลยว่า ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนะ เหนื่อยก่อนตอนนี้แต่อนาคตคุณจะดี นะคะ บางท่านนะมีเกณฑ์ได้ไป งาน อวมงคลด้วยนะคะ ให้ระวังนะ พอคุณไปปั๊บเนี่ยคุณก็จะเริ่มรู้สึกปลงชีวิต ขึ้นมานะคะ เนี่ย งานของคุณของใครนะ ของใครก็ตามนะคะ ที่กำลัง แย่อยู่ นะคะ จะดีขึ้นในเดือนนี้ รายได้ต่างๆ ทุกอย่างที่เป็นหนี้เป็นสินนะ คุณจะได้รับการแก้ไขช่วยเหลือจากการที่คุณได้ไพ่ Judgment มาด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือเชื่อมั่นศรัทธาและให้กำลังใจในตัวเองก่อนว่าคุณสามารถทำงานต่างๆได้ดี นะได้ดีได้ อย่างเต็มที่และเต็มความสามารถของคุณภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณอะ หากคุณไปขอความช่วยเหลือหรือขอคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีความรู้คุณก็จะได้รับได้เจอด้วยติดที่ว่าบางทีอ่ะคุณยังมีกรอบขนบธรรมเนียมประเพณีบางอย่างของคุณ และความเชื่อบางอย่างของคุณนะเนี่ยความที่เป็นไพ่ The World เป็นจุดอ่อนแล้วยังเป็น Hanged Man คุณไม่ยอมปรับไม่ยอมเปลี่ยนความคิดเรื่องต่างๆมันก็เลยไม่ผ่านออกไปสักทีนะคะเรื่องงานก็เหมือนกัน แทนที่จะได้จบโปรเจกต์เริ่มต้นงานใหม่ก็ไม่ได้จบนะคะตัดสินใจไปเลยนะบอกได้เลยว่าเดือนนี้ถ้าคุณกล้าที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างงานของคุณจะดีขึ้น นะคะอะไรที่คุณอยากจะ หลุดคุณจะได้หลุดบางท่านตัดสินใจออกจากงานด้วยนะคะ นะเพราะฉะนั้นแล้วการตัดสินใจออกจากงานครั้งนี้บอกได้ว่า เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณไหมถ้าคุณเลือกที่จะจบแล้วแสดงว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไพ่ก็บอกแล้วว่าให้คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถ้าคุณตัดสินใจล่าช้าโอกาสที่เข้ามา จะหายไป จากตัวคุณดังนั้นแล้วขอให้ตัดสินใจเลือกให้ดีนะคะถ้าคุณไม่โอเคกับจุดนี้คุณต้องการเปลี่ยนไปทำงานที่ใหม่ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีด้วยเช่นกันการเงินในเดือนนี้อย่างที่บอกนะคะการเงินของคุณในเดือนนี้เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะ รายจ่ายอันไหนที่ไม่โอเคสำหรับคุณนะคะคุณก็จะเริ่มตัดสินใจจบระมัดระวังรอบคอบ ปรับปรุง รายจ่ายของคุณให้มากขึ้นนะคะแล้วก็คำนวณรายรับของคุณให้มากขึ้นด้วยเช่นกันคุณจะมีการโปรเทค มากขึ้นพยายามนะคะ อย่าทำตัวไม่สนใจในเรื่องการเงินนะเพราะว่าถ้าคุณค่อยๆจัดระเบียบการเงินตัวคุณเองดีๆเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะเห็นเลยว่าสิ่งไหนที่ทำให้การเงินของคุณรั่วไหลนะคะ สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์หรือคุณ ใช้เงินกับจุดไหนมากเกินไปแล้วคุณจะคุมได้มากขึ้นนะ ระวังนะคะข้าวของพังเสียหายจนทำให้คุณจะต้อง ลงมือเปลี่ยนแปลงสร้างใหม่นะคะโดยเฉพาะยวดยานพาหนะนะอย่างที่บอกเมื่อดาวพุธเดินถอยหลังคุณก็อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ จะต้อง กลับไปแก้ไขและดาวพุธก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ขอให้ ระมัดระวังให้ดีนะ เตรียมเรียกว่าอะไร เตรียมเงินสำรองไว้หน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดคุณจะแก้เคสของคุณนะก็บอกได้ว่าให้ทิ้งของที่ไม่ดีของที่พังของที่มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยออกไป นะอย่าไปเก็บสะสมเอาไว้นะคะ ถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์พื้นที่คุณก็ต้องเคลียร์พื้นที่นะ รถให้ระวังทางด้านขวามือของคนขับนะคะในช่วงกลางตัวนะว่าคุณอาจจะถูกรถชนจากตรงนั้นโดยการที่ เขาเลินเล่อไม่เห็นคุณ นะ และตัวคุณเผลอคิดอะไรมากเกินไปจนขับรถไปเบียดข้างทางได้นะคะ ขอให้ระวังนะ มีสติหน่อยนะคะ อ่ะ ลามมาเรื่องสุขภาพเลยเนาะ หนี้สินของคุณเนี่ย จะได้ผ่อนคลายก็อย่างที่บอกแล้วว่าจะได้ผ่อนคลายลงถ้าคุณจัดระเบียบการเงินของคุณใหม่ให้ดี เนี่ยคุณมีภาระหนี้สินที่มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไรนะคะ รายรับเข้ามาเท่าไหร่ รายจ่ายเข้ามาเท่าไหร่ ก็คำนวณให้ดีแล้วคุณจะมีงานเสริมเข้ามาได้ เนาะ หมั่นสุขภาพนะคะ หมั่นพักผ่อนให้เยอะ เพราะว่าช่วงนี้คุณทำงานหนัก ทำงานหนักจนถึงขั้นเหนื่อย ระวังน็อก นะ เพราะจากการที่คุณพักผ่อนไม่พอนะคะ เป็นไพ่สิบดาบ ให้ระวังอุบัติเหตุด้วยจากการหลับใน นะ หวังดี ต้องการคอยช่วยเหลือคนอื่นเขาเยอะมากเกินไปจนไม่ดูแลตัวเองนะคะ บางท่านอาจมีเกณฑ์ผ่าตัด เล็กๆน้อยๆนะ ทางด้านเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและลำไส้ ได้ด้วย เช่นกัน บางคนมีปัญหาเรื่องหลอดเสียงด้วยนะคะ หลอดเสียงนะ ระวังนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปได้บริจาคเลือดได้ก็ดีนะ ตรวจเช็คสุขภาพของคุณ นะคะ เคลียร์ของที่ไม่ดีของที่ไม่ใช้แล้วทิ้งออกไปจากในบ้าน จะช่วยส่งเสริมเรื่องสุขภาพของคุณและแก้เคล็ดตรงนี้ได้ อาหารโภชนาการต่างๆ กรุณากินให้เป็นเวลา และปรับเปลี่ยนใหม่ให้ครบห้าหมู่ให้เกิดประโยชน์กับร่างกายตัวคุณด้วย เพราะตอนนี้คุณกินทุกอย่างซ้ำๆเดิมๆเนี่ยมันจะไปส่งผลกับกระเพาะอาหารและร่างกายของคุณได้นะคะ ทำให้คุณเกิดอาการเบื่ออาหารนะ กินน้อยๆแต่พอดีและครบห้าหมู่ในการที่ประหยัดเงินได้และปลอดภัยเนี่ย จะช่วยให้ดีมากกว่านะคะ ต่อมาในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูประจำรอบเดือนธันวาคมนี้ คนโสดนะคะบอกได้ว่า ยังไม่สนใจในเรื่องความรักนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยยังเพิ่งจบกับความรักครั้งใหม่ ที่ล่าสุดมาเนาะยังมีความเจ็บปวด มีบาดแผลเกิดขึ้น ยังเป็นแผลสดอยู่นะคะ ส่วนบางท่านเนี่ยก็ยังมีการไม่ลืมความรักครั้งเก่านะทำให้คุณเนี่ยไม่ยอม เปิดตัวเปิดใจให้กับคนใหม่ที่เข้ามาหรือคนที่เข้ามาพบพูดจาพูดคุยกับคุณนะเนี่ยไม่สนใจใครเลยนะคะ เข้ามาสี่คุณคนคุณก็ไม่สนใจสักคน ขออยู่คนเดียวเงียบๆขอสร้างตัวเองก่อน ถึงแม้หัวคุณอยากจะมีความรักก็ตาม คุณก็ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลยไม่สนใจใครทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเข้ามาขอ เป็นที่ปรึกษา ขอคำปรึกษาในเรื่องความรักของคุณเนี่ยกับคุณ คุณก็ยินดีที่จะให้นะคะ เหตุตรงนี้เองนะ ก็จะทำให้คุณได้เจอความรักครั้งใหม่จากคนคนนี้ด้วย นั่นเองนะคะ แต่ ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนะในหลายๆอย่างไพ่บอกมานะคะ ว่าคุณอยากจะหลุดพ้น จากเรื่องราวต่างๆที่คุณกำลังเจออยู่ ก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณกล้าที่จะ หลุดพ้นไหมนะคะ ทุกอย่างถ้าคุณ กับคนรักเก่ายังมีบนวาสนาต่อกันก็บอกได้ว่าเขาจะกลับมาหาคุณอีกนะคะแต่ถ้าตอนนี้คือต่างคนต่างแยกย้ายหรือหายออกไปจากชีวิต ก็คือหมดบุญกันแล้วนั่นเองนะคะแต่เปลี่ยนสถานภาพเป็นในรูปแบบไหนอีกเรื่องหนึ่งนะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะของชาวลัคนาราศีธนูในเดือน ธันวาคมนี้บอกได้ว่าความสัมพันธ์ยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นะยังคุยคุยศึกษากันต่อไปแบบนี้นะกล้ากล้ากลัวกลัวกันไปอยู่เพราะว่าคุณยังไม่มั่นใจในตัวคน ที่เข้ามาหาคุณและคนที่คุณกำลังคุยอยู่อย่างที่บอกนะคะความที่คุณยังมีบาดแผลความหวาดระแวงจากความรักครั้งเก่าที่ คุณเพิ่งเลิกลาไปเนี่ยมันทำให้เป็นรอย ซ้ำซ้อนหรือเป็นฝันร้ายในตัวคุณอยู่นะ ก็เลยทำให้คุณยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ชัดเจนในความสัมพันธ์กับใคร คนใหม่ที่เข้ามาครั้งนี้และคนที่กำลังคุยอยู่เพื่อศึกษาครั้งนี้แต่บอกได้ว่าถามว่าคุณคุยกับเขาไปเรื่อยๆคุณมีความสุขไหมมีนะคะความกำลังใจดีไหมมี ดีขึ้นไหมดีขึ้นแต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะมีการผูกมัดกับใครก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันไปดีกว่า ดีกว่าที่จะ รีบตัดสินใจคบและเจ็บกลับไปในแบบเดิมเนาะ อ่ะต่อมาคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะคะบอกได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณนะหากใครคิดที่จะพัฒนาวางแผนแต่งงานในเดือนนี้คุณจะได้แต่งงาน สมใจปรารถนาพัฒนาขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะคะแต่ใครที่แต่งงานแล้วนะให้ระวังนะเรื่องความหวาดระแวงหึงหวงการทะเลาะกันจนเกิดปากเสียง นะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีปัญหา และ จบลงได้นะคะระวังการพูดจาที่รุนแรงนี่แหละที่จะทำให้กลายเป็นบานปลายลุกลามนะทางที่ดีถ้าคุณอารมณ์ไม่ดีคุณรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือหวาดระแวงกับคนรักของคุณในครั้งนี้ก็ขอให้ค่อยๆไปดูไปสืบไปตามคิดพฤติกรรมดีๆว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปอ่ะเพราะอะไรนะคะงานเขาหนักหรือเปล่า เขาทำงานเหนื่อยมามากเกินไปไหมจนไม่มีเวลาให้คุณเพราะว่าเขาอาจจะอยากให้คุณ ได้มี เงิน ได้ดูแลคุณให้สุขสบายแบบนี้นะคะแต่กลายเป็นว่าคุณไปหาเรื่องทะเลาะกับเขาทำให้บั่นทอนกำลังใจกันเป็นปัญหาจุกจิกติดขัด ทิ่มแทงกันทุกๆวันเนี่ยจนกลายเป็น ลุกลามบานปลายนะระวังจะแก้ไขปัญหาไม่ทันในตรงนี้นะคะแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ต้องย้อนหันกลับมาดูนะว่าคุณทำงานหนักเกินไปหรือพูดจาทำร้ายจิตใจเขายังยึดคิดเรื่องเดิมหรือเปล่าเอามาคุยกันในทุกครั้งเพ่เปิด บาดแผลขึ้นมาใหม่ทิ่มแทงกันใหม่ นะ ปล่อยวางได้ปล่อยวางนะคะผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปคุณคิดที่จะให้โอกาสแล้วก็คือให้โอกาสเขาอย่าเอาตัวเอง ไปทำร้ายใครนะคะ แล้วไปทำร้ายความรู้สึกใคร เพราะเมื่อเขาจากไปแล้วเนี่ย คุณนี่แหละจะเป็นคนที่แย่ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ลองอยู่นิ่งๆ มีสมาธิสักบ้างนะคะ จะช่วยทำให้คุณได้คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างนะ อยู่ตัวกับตัวเองจะดีที่สุดนะ อย่าเพิ่งพูดจาร้ายๆ โมโหปุ๊บก็เดินออกมาเลยนะคะ บอกว่าพอหยุดก่อน ขอแยกกันไปสักพักพออารมณ์เย็นทั้งคู่ แล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่นะ เดี๋ยวไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดการหย่าร้างเลิกลากันได้นะคะ ระวังนะ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ดีๆหายไป ก็ดูแลกะทนุถนอมกันให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Twin Tarot Oracle ต้องการแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤษภาคมนี้บ้างนะ ลักษณะนิสัยอะไรบ้างนะ ใบแรกนะคะ Lover ด้านมืดนะ ความไม่สนใจไม่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ในเดือนนี้นะ คุณน่ะไม่สนใจคนรักของคุณ ไม่สนใจคนรอบข้างของคุณมากเกินไปหรือเปล่านะ ก็ลองหันมาดูนะคะ ใส่ใจความรู้สึกกันบ้างนะ พูดจาหวานๆ บอกรักกันนะ ทำเรื่องราวดีๆต่างๆให้กันและกัน จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ใบต่อมา Emperor ด้านมืดนะคะ ความบ้าในอำนาจนะ ความคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่อยู่คนเดียว แล้วก็ใช้อำนาจในทางที่ผิดนะคะ ระวังการเห็นแก่ตัวเองเป็นใหญ่นะ มองความคิดตัวเองถูกต้องเสมอเนี่ย จะทำให้ตัวคุณแย่ในทุกๆด้านได้นะคะอ่ะและใบสุดท้ายนะ The World อ่ะทำไมมี The World ด้าน ด้านเป็นใบที่เจ็ดจุดอ่อน แล้วก็เป็นใบที่ขึ้นมาใหม่เป็น The World ด้านมืดด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าให้คุณนะคะ ออกมาสนใจโลกภายนอกบ้างนะคะ อย่ามองแต่ในกรอบของตัวเองนะ เพราะความที่ The World เป็นจุดอ่อนเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็น The World ด้านมืดได้เลยเช่นกันนะ คือด้านไม่ดีก็คือ คุณก็ยังยึดติดในเรื่องเดิมๆแบบเดิมๆ ขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมๆนะ เทคโนโลยีมันเก่าไปแล้ว คุณก็ไม่เอา ไม่รับรู้ข่าวสารอะไรเลยแบบนี้นะคะ จงเป็นผู้ที่ก้าวทันข่าวสารความทันสมัยของยุคปัจจุบัน แล้วจะทำให้ตัวคุณพัฒนาความรู้ความสามารถของคุณออกไปได้มากขึ้น กว้างไกลขึ้น ศักยภาพของคุณได้ดีขึ้นมากนั่นเองนะ ชาวธนูทั้งหลายนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Romance Angel ต้องการแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้บ้างนะคะ ใบแรกนะ ร่วงลงมาเลยตอนที่สับอยู่ Make the effort นะคะ ขอให้คุณมีความพยายาม นะ ไม่ว่าคุณกำลังจะจีบใคร หรือคุณกำลังจะต้องการสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนนะคะ ขอให้มีความพยายามนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังพยายามเนี่ยจะคุ้มค่านะคะ กับการที่จะลงมือทำ นะ ทำทีละนิด ทำทีละหน่อย ทำให้สะสมความพยายามของคุณตรงนี้นะ ให้เขาเห็นคุณค่า แล้วผลแห่งความพยายามนี้จะออกดอกออกผลเมื่อถึงเวลานั่นเองนะคะ ใบต่อมานะ Children นะคะ Children นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือขอให้คุณนะทำตัวให้มีความเป็นเด็กในตัวมีความสดใสร่าเริง นะคำตอบบางอย่างของคุณที่กำลังเป็นปัญหาอยู่นะคะ หาได้จากกลุ่มเด็กๆทั้งหลาย นะ คุณไปดูซิว่าทำไมเด็กๆถึงมีความร่าเริงสดใสได้อยู่ตลอดเวลาไม่มีเรื่องเครียด นะ เพราะเขาอะเป็นคนที่ไม่เก็บอะไรมาคิดมาก ไม่เก็บอะไรมาคิดเยอะนะคะ หากท่านไหนต้องบอกก่อนว่าหากท่านไหนมีเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจ มากๆนะคะ ให้กลับมาดูเด็กๆเนาะบางท่านนะขอโทษนะคะ อาจจะมีการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือแม้กระทั่งบุตรของตัวเองเนี่ย ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะ เด็กจะมีความหวังเสมอ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าโทษกัน นะคะ ว่าคนนั้นผิดคนนี้ไม่ดีนะ แม้กระทั่งคนที่คนรักของคุณไม่โอเคแบบนี้นะ แล้วทุกๆอย่างในเรื่องความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะอ่ะไปสุดท้ายนะคะ รีทรีตนะ ขอให้ หลบออกมาจากความวุ่นวายบางอย่างออกจากโลกภายนอกกลับมาอยู่กับตัวคุณเอง ทบทวนในสิ่งที่คุณกำลังต้องการ ตัดโซเชียลทั้งหลายออกไป นะคะ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะดีขึ้น หากใครเพิ่งเลิกลากันไปก็เลิกการรับรู้ข่าวสารซึ่งกันและกันนะคะ จะทำให้คุณทั้งสองคน และ ตัวคุณนี่แหละ ตัวคุณนี่แหละจะดีขึ้นมากที่สุดนะคะ อยู่กับจิตใจ อยู่กับภายในของคุณนะ โลกภายในของคุณ ตัวคุณนี่แหละจะตอบได้ดีว่าเหตุอะไรปัญหาครั้งนี้ถึงจบ นะ รักครั้งนี้ถึงจบ รักครั้งนี้ถึงไปได้ไม่ดี ทำไมในความรักความสัมพันธ์มีปัญหากันตลอด คุยกับใคร ถึงแม้จะไม่ใช่คนที่คนรัก แต่เป็น คนรอบข้างของคุณถึงได้มีปัญหานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะ อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ย ต้องการแนะนำหรือบอกอะไรชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ Rise above problem นะคะ จงทำตัวให้อยู่เหนือปัญหานะ ไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในปัญหานะ มองปัญหาอยู่จากมุมภายนอกนะคะ อยู่เหนือปัญหาให้ได้ แล้วคุณจะเห็นทางออกว่าเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไรนะ เมื่อคุณอยู่เหนือปัญหาปุ๊บ คุณจะเห็นและทางออกอยู่ตรงไหน มองในมุมกว้างๆนะคะ ใบต่อมา Self Refine นะคะ จงดูแลตัวเองให้ดี เติมพลังให้ตัวคุณด้วยนะ เป็นตัวคุณที่ภูมิใจนะคะ กลับมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ยิ้มให้ตัวเองอ่อนโยนให้ตัวเองมากๆนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ Awakening your true self นะคะ จงเป็นตัวของคุณเองที่แท้จริงนะ ปลุกความเป็นตัวของตัวคุณขึ้นมาได้แล้วนะ คุณเคยเป็นคนสนุกสนานเฮฮาร่าเริงอย่างไร น่ารักขนาดไหน ก็จงเป็นตัวคุณให้มากที่สุดนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะปลุกพรสวรรค์ในตัวคุณ ตัวคุณที่แท้จริงขึ้นมานั่นเองนะ อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการผลิตคลิปดีๆออกมาในทุกๆอาทิตย์และทุกๆเดือนให้ทุกๆคนได้รับฟัง อยากให้ทำเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับ Pick a Card มาเม้นเอาไว้ได้เลยนะคะ ขอให้ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีธนู จบเรื่องราวปัญหาต่างๆที่ค้างคาใจออกไปนะ เยียวยา จิตใจ ความภูมิใจในตัวคุณ ความเป็นตัวคุณให้มากที่สุด เห็นคุณค่าของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่ตัวคุณจะทำได้ และไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร แม่หมอเป็นกำลังใจให้เสมอ ทักเข้ามาคุยในเพจกันได้นะคะ เพื่อเติมกำลังใจแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ